สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนทุกท่านครับ โดยเฉพาะผู้พิการนะครับ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เบี้ยความพิการเขาจ่ายวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับ ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้ แปดร้อย บาทเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะได้กดเงิน สองร้อย จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ส่วนวันที่จะกดเงิน สองร้อย จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ล่าสุดสอบถามกรมบัญชีกลางไปแล้วเมื่อ สามสิบ ตุลาคม หกสาม กรมบัญชีกลางยังไม่ได้กำหนดวันนะครับ เนื่องจากว่ายังมีขั้นตอนในการดำเนินการร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการหลายหน่วยงาน ฉะนั้นในด้านข้อมูลในด้านการประสานต่างๆ ยังไม่ลงตัวยังไม่จบ ทำระบบจ่ายยังไม่เสร็จนะครับ หากกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัตร สองร้อย ให้กดเงินสดได้วันไหน ช่องของเราจะนำข่าวมาบอกขึ้นคลิปให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ แต่ณขณะนี้ถึงวันนี้เลยวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ กรมบัญชีกลางยังไม่ได้กำหนดวันเติมเงินเข้าบัตรให้กดได้วันไหนนะครับ รอฟังข่าวอีกต่อไปนะครับ แต่ได้แน่นอนได้ภายในเดือนพฤศจิกายนแน่นอนครับ สวัสดีครับ